สวัสดีลุงป้านะอา
สบายดีจ้า สบายดีจ้าพี่น้องเบอร์สุดๆคนเลยจ้า
สบายดีจ้าลุงป้านาอา
คอยนั่งเซอร์เบิดนี้
สบายดีจ้าป้าลุง
มากิน
กินเบิร์ดบน้ำเต้าหู้นี้เอ้ยชีใส่จอกให้เบิร์ดทุกคน
สบายดีพี่น้อง
ไปเอาโบราณ
เอ้ยมื้อนี้
เอาบ่หลายวะ
ไปหัดน้องลุงมาพี่น้องเลย
บ่หลาย
พากันซื้อ
อ่ะกินหลายๆละเอ้ยจัง
นี่ออกเงินกันซื้ออันซื้อกันกินเนาะ
จังตุย
อืม
เอาหลายบ่
น้ำเต้าหู้พร้อม
อืมของเราไปจอกอันนั้นได้
มาล้างมามาขอกินมันก็ดีนะ
ฮะ
ของเราจอกอันนั้นได้
น้ำเต้าหู้พี่น้อง
เอาเจ้าก็มีบ่เอ้ย
พี่น้องมันเศร้าห่อแล้ว
เอาหลาย
เอ้ยเห็นว่าเจ้ามันน้อยทองจะได้น้อยเพราะว่าเอ้ยเย็นน้อยเอ้ยก็เลยเฮอทองสิ
แซ่บอันนี้น้องลูกกินแม่นี่นี่กินรอด
ๆอืม
กินแบบ
กิน
ผู้ดีเบิร์ดเนาะเขาซื้อมาถุงหนึ่งหลาย
สื่ออันโตเป็นตอนมาผัดทางน้อยเห็ดเหี่ยซ้ำ
ตก
ตก
ตกรถ
ตกแต่รถ
เลือดของอ่ะอ่ะ
เรือ
เดี๋ยวไปทางน้องลุงเลยแซ่บเนาะอันนี้เนาะ
เฮ้ย
นี่นี่ใช่ไหมไก่ของลุง
อืมเอ้ยกินไปให้อ่ะกินใช้ข้าวด้วยนี่เด้อบ่หิวข้าวติก็คือว่าเจ้าหิวข้าว
เอาเฮลโดนัท
อยู่เลยนะ เอ๊ะทองทองอยากออกจริงนะ
ไม่ต้องอายกินรสคือเมื่อจุมเจ้ากินนั่นแหละเงียบลัน
มันหวานนี่เลย
อ่านั่นนั่นนั่นอื่นในเวิร์ดเด้อ
หืมต้องใส่อันนี้เนาะ
น้ำ น้ำ
ฮะ
น้ำ
ได้น้ำจับ
มันบ่มีจอกแล้วมันเนี่ย
นี่ค่ะอัน
เลือดหลายเถอะ
แม่น้อยกับสาวโอนเพิ่นไปอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะไปอันดินเฮือนหมู่อยู่สวรรค์พี่น้องพี่น้อยเนาะ
แม่น
เฮาบ่
แล้วเพิ่น
พากันเผาเฮือน
อันฝากเออเด็กน้อยเฝ้าเพิ่นมาเอ้ยกินแนะนำให้
พากันเผาเฮือน น้องนัดฮะ
มาว่ามัน
พากันเผาเฮือนน้องนัดน้องนางน้อยน้องนุ่งสี่คน
จะน้อยน้องพรเอ้ย
น้องหก เมื่อ
น้องพรก็นั้นได้มือแรกคำมือซอยเวซอยงานพร้อมนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
น่ะเจ้าหน่อยเมื่อละพรเด้ออืมเอ๊ะ
กินอิ่มแล้วก้อนจังมือ
อืม
อืมกินได้หลายเด้อหลายเด้อ
โดย
พากันไปซื้อเนาะไปหับน้องหนุ่งเนาะ
แล้วก็ซื้อมาเลย
เราก็บนักเลยนะ
อื้อหือขอบคุณนะ
มันค่อยง่ายอยู่เด้อตาแห้งหลาย น้องลุงดีใจหลายแล้วได้เอ้ยสองคนไปฮับเนาะวันนี้เนาะ
ว้าวกินเลี้ยงลูก
อ่า
แต่
ไม่ใช่
แซ่บบ่เดี๋ยวมื้ออื่นเอ้ยเอ้ยบอกให้แม่จะซื้อมาให้อีกพ่อแม่จะเป็นคนซื้อ
เอาขาววะ
ซื้อมาแต่เช้าๆเลย
เอาขาววะพอเราขอบอกจำนะ
อืมเอ้ยหิวข้าว
เอ๊ะมาครับครับเพื่อนจะพากันหิวขาวเนาะ
เอ้ยหิว
หนังมันมีอะไรกิน
เอาบอมา
กินบ่หนังมันนี่พร
เอาบอมาหนัง
หนังมัน
เอ้ยกินในเบิร์ดหนังเป็นตอนหนังมันเสียเลย
เอาบอมา
กินข้าวเพลนแล้วแบบวางเพลนในทุกเจ้าพักกันเห็นกิน
ไอ้น้อย
มันเสื่อมแล้ว
อืม
กินมา
อย่ามาอย่ามา
เป็นยัง
พลอยพลอยนังทอง
พรกับหูเป็นปากปากเพื่อนที่ชูมันมีเนาะเป็นยังน้อง
ปากเปื้อน
อยู่ในห้องในห้อง
ลูก
เอ้ยในเฮือนในเฮือน
เป็นยังจะหัวยังเมื่อกี้
นี่ดิ
เออเนี่ยเขาเจ้าคน
ตอบเธอเองมีแต่เธอว่าเออน้ำมาทางนี้แน่ยำมันเถื่อนข้าวหมู
สัตว์ไอเกียนนะอืมอะไรวะ
อันนี้ยำหิวเขาอืมยำหิว
เขาบ่อยาก
อืม
นำมาคิดว่าสิอยากนำน้องลูกเนาะกินเด้อพรพร
อ่าแม่นสิอิ่มนะคะ
กินบ่นี่ขนมนี่
ไม่ขนมมันมีไส้ด้วยนี่
กินไข่เลยเข้าใจเลยค่ะ คือเพิ่นนางสแลนเดนแบบนี้ก็
นั่ง
อิ่ม พอเบิ่งแล้ว อิ่มแล้วน้องลุงอ่ะ
ยัง
อ๋อกระเดิกดง ซื้อเพื่อนนั่น
มันบ่ต้องนุ่งกระเดิบดงบ่
อืมน้องลุงคนน่าฮักแม่นบ่ซื้อเจ้าค่ะอ่าแม่นเพราะว่ามื้ออื่นมาอีบออันเจ้าค่ะเออบางมือมา
บ้ามือขึ้นมา ขึ้นมาแบบลาระยานติดเลยแบบบ่อยากลงไปนะ
อืม
แต่ว่าอยากเรียกนะเลยบ้ามือมาพอเนาะ
อืม
อืมเอ๊ะมืออื่นมือคือมือฮือเด้มืออื่นมือตื่นเด้อีกมือหนึ่งก็ได้ขึ้นเนาะทั้งลุงเด้ค่ะ
เอาหัวแล้วหนุ่มหนุ่ม
มื้ออื่นวันศุกร์มื้ออื่นวันศุกร์วะเป็นมื้อเทนมื้อสุดท้ายแล้วก็พักสองมื้อพักวันเสาร์กับวันอาทิตย์
อ่ะ
มึงมามาอื่นเป็นวันที่แปด
คอยอาคันเฮิดวันศุกร์นะ อือหือดอดองดอดอง
ดีใจบ่
ให้น้องน้อยมาอื่นไป
ไป
ไว้ มื้ออื่นวันที่สิบหกมันบอกสิบหกมื้ออื่น
เห็นนะก็จือ
มื่อนี้วันที่สิบสี่ได้
สิบสี่ใช่ปะ
สิบสี่บ่
อืมเมื่อเมื่ออื่นก็ต้องวันที่สิบห้าแหละ
เคยนัดเบิ่งเธอนะ เออก็ไม่รู้คือเดียว
วันที่สิบห้าเมื่ออื่น
พรุ่งนี้วันที่สิบห้า
อืมมื้อนี้วันที่สิบห้า
ไอ้เป็นกับผู้ยึดเป็นอยู่ในกระดานคือมันเป็นวันที่สิบสี่ละ
แล้วครูลืมแล้วครูแล้วครูลืมเปลี่ยน
น้ำว่า แม่ครูเขียนแต่เมื่อวานนี้แม่ครูลืมเขียนเนาะเป็นจะมาเห็น
โปดโพ
นักเรียนนักโต
อืมมีคนแหนนะเด้อบัดนี้เด้อ
อ่ามาแล้วกินเอากินเอา
คนแม่พอ
กินหลายๆแรงๆบางทีปลามาคำเนาะ
อยากเลย เดี๋ยวของกิ้งทำอ่ะ
อืมอย่างเดียวก็คือทอดไข่เพราะว่าน้องลุงกินได้ได้ทอดไข่แต่อื่นน้องลุงกินไม่ได้
ลูกบ่วงน้องลุง บ่วง
ทางอื่นขอให้เป็นลูกข้าวพี่น้องเนาะที่จะกลับ
เขาจุกแล้ว
จุกละบอย
เบอร์ละตีน้ำเต้าหู้อะ
แปดนาทีแล้วเด้อ
ไปกินน้ำเต้าก่อน คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทในเด้อจ้า บ๊ายบาย
ฝากช่องน้องนัทพีเคด้วยนะพี่น้อง
บ๊ายบาย ฝากช่องน้องลุงคนน่ารักด้วยจ้าบ๊ายบาย
น้องแฟมิลี่ด้วยจ้าบ๊ายบาย